หุ้นสวัสด์วิ่งรับข่าวดี ล่าสุดนะครับ สวัสด์ได้มีการเปิดเผยว่า ดี เอส ไอ เนี่ยมีคำสั่งไม่ฟ้องบริษัทแล้วก็บริษัทย่อยนะครับ หลังจากที่มีบุคคลเข้าร้องเรียนประเด็นการคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พอ ดี เอส ไอ มีคำสั่งไม่ฟ้องนะครับ วันนี้ราคาสวัสด์ก็ดีดขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีดขึ้นมาแรงเลยนะครับ สวัสด์เนี่ยต้องบอกว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไฮเดิมประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็ลงตามตลาดมาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าโลรอบนี้ลงไปถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด เลย ปัจจุบันราคาอยู่ประมาณ สิบเก้า บาท ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้าน ยี่สิบ บาทต่อไป ถ้าเกิดว่าผ่าน ยี่สิบ ขึ้นไปได้เนี่ย แนวต้านใหญ่ๆด้านบนจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ บาท เรามาดูตัวผลประกอบการของบริษัทนี้กันว่า เอ๊ะนะครับ ผลประกอบการเป็นยังไง ทำไมราคาถึงลงเยอะขนาดนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูกันครับ ปี หกสี่ เนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน พอปี หกห้า เนี่ยกำไร drop ลง เห็นไหม ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย ล้าน พอปี หกหก กำไรกลับมาโตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น ห้าพัน ล้าน พอปี หกเจ็ด กำไรไม่โตละ ทรงตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้าน แล้วปีนี้ไตรมาสหนึ่งกำไรก็ไม่ค่อยดีนะครับ ลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้ว ก็กำไรไตรมาสหนึ่งของสวัสดิ์เนี่ยประกาศออกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน มีการคาดการณ์ว่า กำไรทั้งปีของปีนี้นะครับของสวัสดิ์จะอยู่ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้าน ถ้าเกิดว่ากำไรปีนี้ประมาณ สี่พันหกร้อย เทียบกับปีที่แล้ว ห้าพัน ปีนี้กำไรก็จะลดลงนะสำหรับตัวสวัสดิ์แต่ว่าปีหน้ามีการคาดการณ์ว่ากำไรจะอยู่ประมาณสัก ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่ง ไปดูตัว อาร์ โอ อี นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนนะครับตอนปี หกสี่ เนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดจุดห้า สิบหกจุดสี่ แล้วก็ลดลงมาที่ สิบห้าจุดสามห้า ก็จะเห็นได้ว่าแนวโน้มตัว อาร์ โอ อี กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยแนวโน้มมัน drop drop ลงนะชักจะลดลงสำหรับตัวสวัสดิ์นะครับไปดูตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin นะครับปี หกสี่ อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก ปี หกห้า สามสิบเก้า ปี หกหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด ปี หกเจ็ด นะครับ ยี่สิบสี่ ล่าสุดครับเหลือ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วเนี่ยนะครับทั้ง อาร์ โอ อี แล้วก็ Margin เนี่ยของสวัสดิ์เนี่ยดูลดลงนะถ้าเกิดว่าเราไปดูตัว พี อี โอ้โห พี อี ปัจจุบันตอนนี้เพียงแค่ หก เท่าเอง หก เท่าคือลงเยอะมากนะครับ ลงมาถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยโอเคสวัสดิ์เนี่ยมันดูแย่ลงโอเคไม่ว่าจะเป็นกำไรสุทธิ อาร์ โอ อี อัตรากำไรสุทธิ แต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าเอ้ยราคาที่ลดลงเนี่ยนะมันลดลงมากๆเลยนะครับอาจจะเหมือนกับว่าช่วงหลังดูไม่ดีแต่ราคาลงไปแรงมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่เดิมเนี่ย พี อี เคย สิบเจ็ด เท่า สิบห้า สิบเอ็ด สิบสอง ปัจจุบัน หก เท่าเอง แล้ว พี บี วี ครับตอนนี้เนี่ยต่ำกว่า หนึ่ง ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่านั้นเองก็ต้องถือว่าถูกเมื่อก่อนเคยเทรด สาม เท่า สอง เท่า สอง เท่ากว่าอะไรเงี้ยปัจจุบันเหลือไม่ถึง หนึ่ง แล้วนะครับแล้วก็ Dividend Yield ตอนนี้สวัสดิ์ Dividend Yield ประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของราคาเหมาะสมต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทครับ